เวลาที่เห็นคุณพิธาพูดภาษาอังกฤษนะ ทุกคนเชื่อไหมจะมีคำภาษาอังกฤษอยู่คำหนึ่งที่คุณพิธาชอบพูด เซฟอะเชื่อว่าทุกคนน่ะน่าจะเคยอ่านผิดแบบที่เซฟเคยอ่านเซฟบอกเลยนะว่าคำนี้เป็นคำที่หลาย ๆ คนอ่ะเกลียดมากที่สุด นั่นคือคำแปลที่แปลว่ารัฐประหารนั่นเอง ทีนี้พอเวลาที่อ่านเป็นภาษาอังกฤษอ่ะเดาสิว่าทุกคนอ่ะจะอ่านคำนี้ว่าอะไร นี่เลย อ่ะ อ่านว่าอะไรกันจ๊ะอ่ะให้เวลาคิดห้าวิห้า สี่ สามสองหนึ่ง อ่ะเฉลยนะคำนี้อ่านว่า coup นั่นเองค่ะ ไม่ได้อ่านว่าคุบนะคะแค่อ่านว่าคุบบ้าง อ่า ยินดีด้วยคุณเป็นผู้โชคดีนะคะ ถามว่าทำไมเป็นผู้โชคดีล่ะ เพราะว่าคือเวลาที่เราพูดภาษาอังกฤษเนี่ย มันเราจำเป็นที่ต้องทำผิด ให้มากที่สุดเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้มากที่สุด เพราะว่ากระบวนการทำผิดเนี่ยนะ มันจะทำให้เราอะเข้าใจ ว่าเออไอสิ่งที่มันถูกจริงๆอะมันคืออะไร เซฟว่าสังเกตคนหลายๆคนเลยนะ ในไม่ว่าจะเป็นแบบคนในชีวิตหรือว่าคนที่เป็นนักเรียนเนี่ย คือส่วนใหญ่มักจะหลีกเลี่ยงความผิดพลาด แล้วการหลีกเลี่ยงความผิดพลาดเนี่ยนะ สิ่งที่มันเป็นเหตุของสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักเกลียดความผิดพลาดคือเขาอะ มักจะไม่สามารถยอมรับตัวเองได้ แล้วการยอมรับตัวเองไม่ได้นั้นเนี่ยมันส่วนใหญ่เลยนะ มันมักจะเกิดจากปมในอดีตของตัวเองที่แต่ละคนนะมีเรื่องราวที่ผ่านมาไม่เหมือนกัน แต่ at the end น่ะมันเหมือนกัน เช่นแบบว่าเออแบบถูกล้อ ถูกดูถูก ถูกด้อยค่าอะไรแล้วทีเนี้ยจิตใต้สำนึกของเราอ่ะ มันก็ฝังสิ่งเหล่านี้อยู่ข้างในเว้ย แล้วนั้นพอเวลาที่สิ่งเหล่านี้มันมันถูกฝังอยู่ข้างในใช่ปะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออดีตที่เราจดจำเอาไว้อ่ะมันก็จะไม่เคยเป็นอดีต มันก็จะเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ที่ยังคงวิ่งและรันอยู่ราวกับว่า มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน มันเลยทำให้หลาย ๆ คนอ่ะทำไมถึงเรียนภาษาอังกฤษแล้วฝึกภาษาอังกฤษแล้วถึงยังไม่กล้า เนี่ยแหละคือสาเหตุเซฟก็เจอเคสแบบเนี้ยมากมายเลยแบบเป็นร้อยๆ เป็นพันๆเคส โดยที่ต้องไปปลดล็อกความกล้าจากภายในจากระดับจิตใต้สำนึกอะไรเงี้ยเขาถึงจะสามารถ calm down กับตัวเองได้ เพราะว่าอดีตที่มันเคยเกิดขึ้นยังไม่จบไงสำหรับใครบางคนเลย ถ้าเป็นแบบเนี้ยเรื่องราวเหล่านี้ก็ต้องแบบ unlock กันไปเนาะสำหรับใครหลาย ๆ คนก็จะมีคำถามว่าแล้วทำไมถึงต้องแบบทำแบบนี้ด้วยใช่ไหมเหตุเพราะว่าระบบการศึกษาของเราเนี่ยมันไม่มีการทำงานกับจิต แต่ว่าในการสื่อสารเนี่ยมันประกอบด้วยตัวเราแล้วก็ภาษาไงถูกไหมทีนี้ประเด็นคือหลาย ๆ ครั้งอะปัญหามันอยู่ที่ตัวเรา พอปัญหามันอยู่ที่ตัวเราตัวเราคือเราเก็บเรื่องนั้นน่ะค้างไว้อยู่ข้างในแล้วเราไม่รู้จะปล่อยมันออกไปยังไง คือบางทีเราก็แค่พูดคำว่าปล่อย แต่มันไม่ไปอะไรเงี้ยนึกออกไหมเราก็เลยต้องทำกระบวนการที่ต้อง unlock สิ่งเหล่านี้ทิ้งไปเพื่อที่จิตของเราอะว่างแล้วก็ลดสภาวะการต่อต้านในการเรียนแล้วก็การเข้าใจภาษาอังกฤษนั่นเองนั่นก็เลยทำให้นักเรียนเซฟหลายๆคนเนี่ยก็มักจะ message มาบอกเซฟหลายๆคนเลยว่าเขาก็มักจะกลับมาบอกว่าเอออยู่ๆเขาก็ฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องอยู่ๆเขาก็ฟังสามีรู้เรื่องอยู่ๆเขาก็ฟังภาษาอังกฤษได้มากขึ้นอะไรเงี้ยทั้งๆที่เขารู้เท่าเดิมบางครั้งการมีปัญหากับตัวเองอย่างเงี้ยทำให้สิ่งเหล่านั้นน่ะบดบังศักยภาพของเราแล้วทำให้เรามีมุมมองที่เหมารวมแล้วก็ตัดสินไปว่าเออเราทำไม่ได้เพราะว่าความสามารถของเราอ่ะมีไม่พอหรือมีไม่ถึงหรือสิ่งที่เรามีนั้นมันมันไม่สามารถใช้ได้ทั้งที่ถ้าเรามองกันตามความจริงในเทียบกับเด็กนะเราก็สามารถสื่อสารได้เลยในแบบที่เท่าที่เรามีแต่พอเราถูกกรอบความเชื่อและความคิดแบบนี้ทำให้เราเชื่อว่าสิ่งที่เรามีอ่ะมันไม่เพียงพอจริงๆแต่ถ้าเทียบกับเด็กคือเด็กไม่ได้มีข้อจำกัดมากมายเหมือนผู้ใหญ่ไงแต่ในฐานะที่เราโตมาเป็นผู้ใหญ่เรามีข้อจำกัดเยอะมากนั่นก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยแหละที่ทำให้ใครหลายๆคนนะไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เลยในแบบที่ตัวเองรู้เพราะว่ามันเป็นข้อจำกัดที่มาจากภายในนั่นเองมันไม่ได้เป็นข้อจำกัดที่มาจากภายนอกหรือการท่องเพิ่มของเราหลายๆครั้งอ่ะมันมีสิ่งที่เรียกว่าการต่อต้านความไม่พึงพอใจความรู้สึกแย่ในตัวเองอะไรเงี้ยเออหรือยอมรับตัวเองไม่ได้ที่เออทำไมเราถึงแบบทำได้แค่นี้อะไรเงี้ยการทำไม่ได้หลายๆครั้งเนี่ยมันมีสิ่งเหล่านี้เจือปนเข้าไปในการฝึกภาษาอังกฤษของเราด้วยแน่นอนว่ามันทำให้ศักยภาพในการฝึกภาษาอังกฤษของเราลดลงไปอย่างมากเลยใครนะคะที่สนใจคอร์ส Unlock นะคะก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะขออนุญาตไปทำผมและไปสอนนักเรียนผู้บริหารต่อก่อนนะคะแล้วเจอกันค่ะ